มาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แนนนะคะ เจอกันอีกแล้ว แนนอยู่ที่โชว์รูมนะคะ วันนี้มีจะพาดูรถนะคะ รุ่นหนึ่งนะคะ ก็คือตัว สี่ ประตูนะคะ สี่ ประตู Highlander Auto เกรด M นะคะ ที่ มีระบบใหม่ก็คือ Magic Eye นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวดูพาดูโดยรอบก่อนนะคะ ค่ะ หน้าตาของตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น สี่ ประตู Highlander นะคะ สี่ ประตู Highlander เกรด M นะคะ หนึ่งจุดเก้า เกรด M ตัวนี้มี Magic Eye นะคะะเดี๋ยวพาวนก่อน ลักษณะของตัวรถนะคะ ก็คือเป็น แม็ก สิบแปด นะคะ ขนาด สิบแปด สีขาวมุกนะคะ ราคารถคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้สีขาวมุก แต่ถ้าเป็นสีเมทัลลิกนะคะ ก็จะราคาถูกลง เจ็ดพัน ค่ะนะคะ เกรด M นะคะดูรูปโฉมภายนอกก่อนนะคะ ตัวนี้ดูสวยนะคะ สวยงามมากนะคะ ตัวนี้คือดูแบบ ตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือเรียกว่า Magic Eye นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยยังไม่มีตัวนี้เนาะ Magic Eye ทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ Magic Eye จะเหมือนกับตัวเหมือนระบบที่ เอ ดี เอ เอส นะคะที่อยู่ใน มิว เอ็กซ์ นะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของช่วยในเรื่องของการขับขี่นะคะ ก็คือหนึ่งคือช่วย เตือนนะคะ เวลารถออกนอกเลนนะคะ ก็จะช่วยเตือนมีเสียงเตือนนะคะ หรือนะคะช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ เตือน อาจจะมีระบบไฟเตือนก่อนนะคะ ถ้าเรายังไม่เบรกรถจะช่วยเบรกให้อัตโนมัตินะคะ หลักๆเลยนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ รอบคัน แปด จุดนะคะ ตัวนี้ จะมีเซ็นเซอร์เตือนนะคะ ระยะที่มีรถเข้ามาใกล้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเวลาเราถอยนะคะ เขาก็จะมีเสียงเซ็นเซอร์เตือนเหมือนกัน เพราะว่าเซ็นเซอร์ทั้งทั้ง แปด จุดเนี่ยจะทำงานร่วมกับตัวเขาเรียกว่าเรดาร์สองจุดด้านหลังนะคะ ก็ถ้ามีถ้ามีใครเดินตัด เดินตัดรถ เดินตัดผ่านรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเตือนนะคะว่ามีการ มีคนเดินผ่านรถอ่ะมาดูอีกระบบหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นระบบ Cruise Control นะคะ ก็คือการ ควบคุมความเร็วเนาะ ถ้าเป็นรุ่นทั่วไปนะคะ การควบคุมความเร็วเนี่ยจะเป็นแบบแมนนวลก็คือไม่แปรผันตามรถคันหน้า แต่ถ้าเป็นรุ่นที่มี Magic Eye นะคะ ก็จะเป็น Adaptive Cruise Control ก็คือแปรผันตามคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งนะคะ อันนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษของตัว Magic Eye เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราจะมา present ภายในกัน